สวัสดีครับเพชรมรกต
สวัสดีครับ
วันนี้อุ่นเครื่องกับน้อง
ครับผม
สากลกี่ยกเนี่ย
ครับ ต่อย6 ยกครับ
เจอกับต่างชาติด้วย
ครับผม
อีเลสคอป
ครับ
เยอรมนี
ครับผม
ได้ข่าวมีรายการมวยไทยแล้ว
มวยไทยวันที่ 25ครับ
เจอใครครับ
เจอกับธนันชัยครับ
ธนันชัยศิษย์สองพี่น้องธนันชัยราชานนท์เก่า
ครับผม ครับ
แล้วจากไปนี้ก็คือก็ต้องซ้อมมวยไทยแล้วเด็
ครับผม
นะฮะก็หยุดไปกี่เดือนแล้วเนี่ย
หยุด ตั้งแต่ เดือนสิงหาครับผม
สิงหาคม
ครับผม
หนูเอ้ยก็8 เดือน 7เดือน 7 เดือนเนาะ
ครับผม 7-8 เดือนครับ
7-8 เดือนละครับอ่ะฝาก FC แฟนคลับติดตามเราหน่อย
ครับก็ฝาก FC แฟนคลับช่วยติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับผม
ครับติดตามนะครับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ ครับคู่ชกของเพชรมรกตนะครับ อีเลสคอป นักชกชาวเยอรมนีนะครับ ในการชกแบบอุ่นเครื่องสากลนะครับ ครับ อีเลียสคอปนะครับ จากเยอรมนี ครับก็จะเจอกับเพชรมรกตนะครับในแบบสากลนะครับ สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยทุกท่านครับ วันนี้นะครับ YouTube Channel นะครับมาทำคลิป แชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพครับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ต่อย อุ่นเครื่องนะครับแบบสากลนะครับ จะเจอกับนักชกจากประเทศเยอรมนีนะครับ อีเลียสคอปนะครับ นี่นะครับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ อยู่มุมแดงนะครับ ครับคู่ชกของเพชรมรกตนะครับ มาชกจากประเทศเยอรมนีอีเลียสคอป เป็นคู่ประกอบรายการศึกยอดมวยโลก WBC เอเชียนะครับวันเสาร์ที่ 6 มีนาคม เราเป็นการอุ่นเครื่องก่อนนะครับ ก็มีรายการมวยไทยวันที่ 25 มีนาคมนะครับจะเจอกับธนันชัยศิษย์สองพี่น้องหรือว่าธนันชัยราชานนท์นะครับ จะต่อน้ำหนักให้กับธนันชัย2 ปอนด์นะครับ150 กับ 152 วันนี้คลิปนาทีYouTube Nattee Channel นะครับมาทำคลิป เครื่องของเพชรมรกตแบบสากลให้กับ FC แฟนคลับได้ชมกันครับ
นะครับก็เป็นชาวเยอรมนีครับมือนะครับต้อนรับอีเลียสคอป
นะครับเป็นการเติบโตครั้งที่2ของเพชรมรกตนะครับ เพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่แชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพของเรานะครับ วันนี้ก็อุ่นเครื่องแบบสากล6 ยก กับนักชกต่างชาติ ชาวเยอรมันอีเลียสคอป ยกที่1ครับเป็นการชกแบบสากลนะครับของเพชรมรกตนะครับครั้งที่2ครับ สวม รองเท้านะครับชกแบบสากลนะครับ ของเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่
นะครับดูฟอร์มกันก่อนนะครับดูว่าจะ ลีลาการต่อยสามคนที่จะใช้ได้มากน้อยแค่ไหน เราไม่ค่อยเห็นนะครับ
ยกที่1นะครับ นักชกค่าตัวเงินล้านเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่ เจอกับนักชกจากชาวเยอรมันนะครับ อีเลียสคอป เพชรมรกตกาดซ้ายนะครับ เดินกระแทกขวาเพชรมรกต ต่อยซ้าย อัปเปอร์คัตไปหนึ่งทีอีเลียสสวน เพชรมรกตขยับเข้าหาแทกกระแทกต่อยท้องไปหนึ่งทีเพชรมรกต อีเลียสยับ ต่อยขวาไปหนึ่งทีอีเลียส เพชรมรกตยังไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ยกที่หนึ่งนะครับ อีเลียสตบขวาต่อยขวา อีเลียสเบียด อีเลียสกระแทกซ้าย เพชรมรกตบล็อกไว้ อีเลียสกระแทกซ้าย
ไป ลงการแข่งขันได้นะครับ เราหัว
เพชรมรกตต่อยซ้าย
ที่นะครับ มวยก็เพชรยินดีอะคาเดมี่ ออกมาน่ากลัวนะครับนักสู้จากเยอรมันครับ มีการต่อยใช้ได้เลยครับ เพชรมรกตก็จะไป ลองของไม่ได้
ช่วงปลายยกที่หนึ่งครับ
อย่างเดียวนี่
เพชรมรกตยังไปเรื่อยๆนะครับยังไม่รีบออกอาวุธนะครับ หมัดหนึ่งออก1-2ไปเรื่อยๆครับหมัดยกที่หนึ่ง ยกที่สองครับเพชรมรกต เพชรยินดีอะคาเดมี่ฝ่ายแดง อุ้ยโดนฝาไปถึงทีครับเพชรมรกต กาตกครับ อีเลียสพยายามจะต่อยหมัดนะครับ ครับยกออกมายกสองนี่อีเลียสเดินบุกเพชรมรกตเลยครับต่อยหมัดใส่เพชรมรกตใหญ่เลยครับ1-2 1ออกหมัด เพชรมรกตยังไม่ออกอะไรนะครับไปเรื่อยๆครับ จะตุ้มหล่นเหมือนกันครับเพชรมรกตตุ้มไม่โดนครับเพชรมรกต ตุ้มโอ้ยอีเลียสสวนครับ ต่อยอัปคัตเพชรมรกต เพชรมรกตเดินเข้าหาจิ้มซ้าย โอ้ยอีเลียสเวียงขวาน่ากลัวครับ เพชรมรกตเดินเข้าหาโอ้ยอีเลียสเวียงขวาแล้วตอนซ้ายสวนเข้าไปขาสั่นเลยครับอีเลียส <laughs> ต่อยท้องเพชรมรกต อีเลียสโยกหลบครับอีเลียสโดนอีกแล้วครับ อีเลียสก็พยายามบวกขวานะครับเพชรมรกตจิ้มท้องต่อยคอท้อง อีเลียสก็พยายามจะสวนขวาแรงๆครับจิ้มท้อง ไหวไหมไหวไหมอีเลียสไหวไหมโยกหลบยังไม่โดนจังๆนะครับอีเลียส ครับจากเยอรมนีนะครับ เพชรมรกตเดินเข้าหากะทีเดียวให้หล่นไปเลยครับหงายท้องครับเพชรมรกตจิ้มจิ้มแล้วโอ้ยอีเลียส ยิงฟันเลยครับขาวจั๊วครับใส่ฟันยางครับ เพชรมรกตดันต่อยซ้ายเพชรมรกตดันต่อยขวา เกาะไว้ กดหนึ่งเข้าหาอีกครับ อีเลียสพยายามบวกขวาโดนซ้ายของเพชรมรกต อีเลียสอีเลียสอีเลียสโดนซ้ายอีกแล้วอีเลียสโดนขวา เพชรมรกตเลือกนะครับโดนท้องครับอีเลียสโดนกัปคัด อีเลียสพยายามก่อไว้เพชรมรกตดันออกไปต่อยอัปคัดโอ้ยขาสั่นเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหวไหมไหวไหมโอ้ยเพชรมรกตจิ้มจิ้มไหวไหมอีเลียส อีเลียสพยายามบวกขวานะครับหมดยกที่2ครับรอดไปครับอีเลียสคอปจากเยอรมันนี่เพชรมรกต เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเดี๋ยวดูยกที่3ต่อไปครับ เป็นช่วงระหว่างพักยกที่2นะครับ อีเลียสนะครับให้พี่เลี้ยงนวดเฟ้นนะครับให้ฟื้นนะครับโดนไปหลายจุดโดนไปหลายทีครับขาสั่นครับ นี่ก็เจ้าเพชรมรกตนะครับ มรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ครับ เสียงกิ่งดังแล้วครับ ขึ้นยกที่3ครับ ครับมาชมกันต่อครับยกที่3ครับ เพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่ ฝ่ายแดงนะครับเจอกับอีเลสครับ นักชกจากเยอรมนีฝ่ายน้ำเงิน ชกกันในรูปแบบสากลนะครับ ยกนี้เพชรมรกตคงจะหวังพิชิตแล้วครับจิ้มซ้ายอย่างเดียวครับจิ้ม อีเลียสท้าเข้ามาเด้ เอามาเด้เพชรมรกตเข้ามาเด้ อีเลียสกระแทกซ้ายแล้วก็จิ้มซ้ายเพชรมรกตจิ้มไม่ถูก อีเลียสยังหลบได้อยู่นะครับ นี่เพชรมรกตเดินคูเดินเข้าไปหา อีเลียสโยกหลบโดนซ้ายเพชรมรกต สวน 1-2 อีเลียสโยกหลบโดนท้องอีเลียสจิ้มซ้ายไม่ถูกครับ จิ้มซ้ายเพชรมรกตก็หวังเก็บให้ได้นะครับในยกนี้นะครับ นี่ก็เป็นการชก อุ่นเครื่องนะครับก่อนที่จะต่อยมวยไทยนะครับต่อยแบบสากลก่อนนะครับ ยกนะครับ อีเลียสนี่ก็ ทนดีครับจิ้มซ้ายอีกแล้ว ยังไม่โดนจุดโฟกัสนะครับจิ้มซ้ายอีกแล้ว จิ้มซ้ายอีเลียสพยายามสวนฝานะครับ ต่อยซ้ายต่อยฝาอีเลียสต่อยซ้ายต่อยฝาจิ้มซ้ายโดนแล้วครับโดนแล้วครับขาเริ่มปัด เอัปคัดอัปคัด หล่นไหมยกนี้หล่นไหม จิ้มท้องอุ้ยจุกโอ้ยจุกอีเลียสจุกครับ โอ้ย กดดันไป อีเลียสเบี่ยงขวาพยายามโต้ เบี่ยงขวาพยายามโต้อีเลียสจิ้มท้อง โอ้อีเลียสก็สวนนะครับพยายามสวนเพชรมรกตนะครับต่อย 1-2 อีเลียส นะครับวงในแล้วนะครับ เนี่ยโอ้ยอีเลียสเกาะไว้อยู่วงนอกโดนครับอีเลียส โอ้ยเวียงขวาสู้ครับอีเลียส เพชรมรกตดัน ท้องต่อยท้องเพชรมรกตต่อยท้องสโลปั๊มนะครับ ปั๊มท้องครับปั๊มไปที่ท้องครับ อีเลียสยิงฟันต่อยฝาสู้โอ้ยโอ้ยไปเปล่าไปเปล่า คนดีครับอีเลียสครับ ทิ่มท้องติ้มโอ้ย คนดีครับอีเลียส จากเยอรมันนะครับ หมดยกที่3ครับระหว่างพักยกที่3นะครับ มุมน้ำเงินนะครับอีเลียสครับ จากประเทศเยอรมนีนะครับ จากเพชรมรกตนะครับยก3ครับยังเก็บไม่หล่นนะครับยังเก็บไม่ได้นะครับ มาดูกันยกที่4นะครับ ฝ่ายน้ำเงินครับอีเลียสครับจากเยอรมนี ติดตามกันครับในยกที่4ครับ ครับยกที่4นะครับเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่ เจอกับนักชกชาวเยอรมันอีเลียสครับ อุ้ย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 โดนเบี่ยงซ้ายเข้าไปครับเพชรมรกต กดจิ้มท้อง อีเลียสพยายามต่อยฝาจิ้มท้องจิ้มหน้าเพชรมรกต จิ้มหน้าเพชรมรกต ประเด็จศึกนะครับพยายามจะประเด็จศึกนะครับเพชรมรกต โอ้ยต่อยโดนหัวล้านครับเพชรมรกต ต่อยเข้าไปอัปคัตเข้าไปเพชรมรกต ท้อง โอ้ยพยายามเบี่ยงฝาสู้โอ้ยโดนครับโดนครับมรกตโดนอัปคัตเข้าไปนะครับเมื่อกี้นี่ครับเต็มกาเหมือนกันครับ มรกตต่อย 1-2ครับเพชรมรกตเดินเข้ามาหา อีเลียสยับยับโดนจิ้มกดจิ้มซ้าย พยายามจะปิดเกมให้ได้นะครับเพชรมรกตนะครับ แต่อีเลียสนี่ก็ต้องบอกว่าทนนะครับพยายามบวกขวาเห็นไหมครับยังมีหมัดบวกฝาพยายามจะบวกฝาอุ้ยโดนท้องโดนหน้าครับโอ้ยโดนท้องงอ ติ้มแล้วซ้าย ดันดันเพชรมรกตดันไปจิ้มท้องเพชรมรกตดันไปเพชรมรกต ท้องเลย ติ้มซ้ายเพชรมรกต พยายามสู้นะครับอีเลียสพยายามสู้นะครับดูเห็นไหมครับพยายามเบี่ยงฝาแรงๆอุ้ยโดนซ้ายสวน อีเลียสพยายามบวกนะครับ ไม่ได้ให้เพชรมรกตต่อยฝ่ายเดียว ติ้มท้องเพชรมรกต อีเลียสพยายามบวกสู้นะครับ กดเดินเข้าหาดันไป ดัน อีเลียสสวนฝาเพชรมรกตต่อยซ้ายอีเลียสแยบแยบต่อยฝา เพชรมรกตโยกหลบ มรกตเพชรมรกต ไหวไหมเพชรมรกตดันไป เก็บได้ไหมยกนี้จะไปได้อีเลียสได้ไหม บอกว่าทนดีนะครับนักชกต่างชาติชาวเยอรมันคนนี้ โดนเพชรมรกตต่อยโดนจังๆนะครับหลายหมัดแล้วนะครับยังทนได้นะครับ ครับก็ดันกันครับพยายามปั๊มกันนะครับดันออกไปอีเลียสพยายามบวกสู้แล้วนะครับ กดดันไปอุ้ยฝาเกือบอุ้ยฝาอุ้ยโดนบวกไป หมดยกที่สี่ครับ เป็นช่วงระหว่างพักยกที่สี่นะครับ เดี๋ยวให้น้ำครับเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ อืดนะครับหยุดไป8 เดือน 9 เดือนนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับ อีเลียส คอปจากเยอรมนี ยกนี้ยกที่สี่เมื่อกี้นี้สู้ดีครับอีเลียส ครับ เรามาติดตามยกที่5ครับ ยกที่5ครับ อุ่นเครื่องแบบสากลของเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่ ชมกันครับยกที่5ครับ เพชรมรกตยังคงเดินเข้าหาอีเลียสหวังเผด็จศึกให้ได้นะครับจิ้มซ้ายตรงอีเลียส นี่ทนดีครับ ดันไปจิ้มซ้ายไม่ถูกอีเลียสสวนขวา กดเดินเข้าหา จิ้มซ้ายโดนแยบ โดนท้องครับมีอาการครับอีเลียส โดนหน้าโดนคางเพชรมรกตต่อย อัปคัดขวาเพชรมรกต อีเลียสก็เล่นฝีมือครับ ดักแยบดักบวกนะครับ ไม่ปะทะกับเพชรมรกตโดนซ้ายอุ้ยโดนซ้ายโดนซ้ายอีกแล้วอีเลียสอัปคัดโดนซ้ายนี่ มรกตไปต่อยเป้าใหญ่ก่อนครับต่อยเป้าใหญ่ก่อนนะครับให้อีเลียสจุกก่อนแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นบนโอ้ยโอ้ย งอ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 โดนท้องแล้วงองอ เกาะไว้ อื่นๆนะครับยังอื่นๆอยู่นะครับเพชรมรกตนะครับก็มาเป็นไฟแรกนะครับ มาเป็นไฟแรกหลังจากหยุดตั้งแต่โควิดนะครับ6 เดือน8 เดือนนะครับเห็นน้องมันบอกว่า8 เดือนนะครับ ก็เลยอืดๆหน่อยนะครับ ทางเสี่ยโบ๊ทนะครับก็เลยให้มาอุ่นเครื่องนะครับอุ่นเครื่องนะครับก่อนที่จะต่อยมวยไทยนะครับ ก็ติดตามมวยไทยได้นะครับทางช่อง True for You นะครับหมายเลข24นะครับ อุ้ยเลียดโดนซ้าย ดันต่อยท้อง อีเลียกับคลองเกมให้ครบยกครับให้ครบ6ยกไปนะครับ ก็เดินเข้าหานะครับ เป็นการ turn pro ใส่รองเท้า ชกแบบสากลเป็นครั้งที่2ของเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ เป็นนานครับ 7-8 เดือนครับทำให้รู้สึกอืดๆอุ้ยจิ้มซ้าย จับปลายยกที่5ครับ ก็น่าจะครบ6ยกนะครับต้องบอกว่าอีเลียสทนดีครับ ยกต้นนี่โดนไปขาสั่นครับแต่ไม่ยอมนอนนะครับอีเลียสครับจากเยอรมนีเดี๋ยวดูมาชมยกสุดท้ายยกที่6ครับ แดงนะครับเพชรมรกต เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ฝ่ายน้ำเงินก็อีเลียสครับจากเยอรมนี เดี๋ยวเราไปชมยกสุดท้ายยกที่6ครับ ครับมาชมยกสุดท้ายครับยกที่6เป็นการชกสากล6ยกของเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ นัก ชกวันแชมเปี้ยนชิพครับ แชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพ เพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่ อุ่นเครื่องแบบสากล6ยกก่อนที่จะขึ้นต่อยมวยไทยนะครับ ติดตามครับเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่ เป็นมวยรุ่นใหญ่นะครับ ชกได้หลายแบบครับ มวยไทยก็หาคู่ต่อกรยากครับ คิกบ็อกซิ่ง วันแชมเปี้ยนชิพก็ไม่ธรรมดาครับเป็นถึงแชมป์โลกครับ แล้วก็ต่อยแบบสากลครับ การ turn pro แบบสากลเป็นครั้งที่2ครับ
ไม่มีต้องรอในมวยโลกแล้วก็ไปดู
ยกสุดท้ายแล้วครับคงประคองตัวครบยกกันไปครับ จิ้มซ้ายเพชรมรกต ทีมซ้ายโอ้ยแม้ทนดีครับ อีเลียสครับนี่ทนดีครับ พยายามบวกสู้ด้วยครับ ไม่ได้ยอมไม่ง่ายเลยครับอีเลียส
ขวาของเพชรมรกตก็ยัง คอย
เพชรมรกตก็ประคองเกมแล้วนะครับประคองเกมไปครับเพชรมรกต
สู้กันมา
ก็ได้อุ่นเครื่องนะครับหายใจนะครับ
การสั่งมวย
ภาษามวยก็เรียกว่าหายใจนะครับ
แบบนี้ครับทำให้เพชรมรกตนี่
ได้หายใจแล้วนะครับ
ได้อะไรเยอะเลยนะครับ
ก็มีโปรแกรมนะครับปลายเดือนมีนาคมนะครับจะต่อยแบบมวยไทยนะครับ จะเจอกับธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องครับประกบกันไว้แล้วครับ รับชมได้นะครับทางช่อง True for You หมายเลข24ครับช่วงปลายเดือนครับ ปลายเดือนมีนานี้ปลายเดือนมีนาคมนี้ เป็นมรกตนะครับติดตามนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังมีลูกหนักๆครับอุ้ยอุ้ยอีเลียสมีบวกหนักๆเพชรมรกตประคองตัวไป ไปครบยกนะครับ เครื่อง ของเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่ อีเลียสบวกขวา นุ้ยเพชรมรกตลักไก่ครับจิ้มซ้ายอีเลียสหยุดเลยครับ หยุดเลยครับอีเลียส เดินมาเพชรมรกตเพชรมรกตเพชรมรกตโยก อีเลียสเดินเข้าหากาตุ้มเดียวหล่นเหมือนกันครับอีเลียส เพชรมรกตประคองเกมไม่ครบ6ยกแล้วครับ
นอกเหนือจากมวยไทยเดี๋ยวครับเดี๋ยวมาดู ชกมวยสากลเชื่อว่าแฟนๆคงจะติดตาม
ก็ไม่มีอะไรครับช่วงปลายยกที่6ครับ หมดยกที่6ยกสุดท้ายนะครับ ก็เป็นการชกอุ่นเครื่องในแบบสากลของเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ ครับเราชูมือครับเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่ โดนไปเยอะนะครับอีเลสโดนขาสั่นโดนไปหลายทีนะครับแต่ก็ทนได้นะครับ ก็รอชูมือนะครับ
ชัยได้รับการชูมือครับ
ครับเพชรมรกตนะครับได้รับการชูมือไปนะครับ
สุดท้ายครับเป็นเพชรมรกต โอสังประภัยหรือเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนอีเลียสครอไป
ครับในการชกอุ่นเครื่องในแบบสากลของเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ
ถือว่าทั้งคู่นี้สู้กันได้แบบ จากท่านผู้ชม
นี่ก็เป็นคลิปนะครับ
ต้องเลยครับ
ทำไว้ให้กับ FC แฟนคลับนะครับของช่อง Nattee Channel นะครับ ได้รับชมกันนะครับแชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพของเรานะครับชกอุ่นเครื่องแบบสากลนะครับ6ยก ชนะคะแนน อีเลียสคอปจากนักประเทศเยอรมนีไปนะครับสุดสวยครับ ติดตามครับเพชรมรกต เพชรยินดีอาคาเดมี่